นี่นะ พอดีว่า ผมได้อ่าน อ่า ก่อนจะซื้อไฟเนี้ยดูหลายๆเจ้า คือถ้าเกิดว่า พอเราเสียบชาร์จนี่ผมลองกับไฟบ้านนะครับผม ยังไม่ได้ไปลองกับอันนี้ ก็คือ กดเนี้ย กด on เนี้ยไม่ติด ตอนนี้ปุ่มนี้ เห็นไหม นี่ ปุ่มนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่มีที่ปิดรูแจ็คตัวที่เสียบชาร์จ หรือเสียบสายโซล่าเซลล์นะ แต่ตรงปลายมันเนี่ย จะเป็นปุ่มเนี่ย เราจะต้องกด กดด้วยมันกดลงไปได้นะ ดูนะ สมมุติผมกดลงไปนะ แป๊บหนึ่งผมจับไม่ถนัด อ่ะ เห็นไหม พอ พอกดปุ๊บ มันจะรับรู้เรื่องไฟว่าสว่าง ให้แบบทำงาน ตอนนี้มากดปุ่ม on วึบ อ่า ติดแล้วเห็นไหม นะ ติดแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะ ปิดไฟ ตรงนี้นิดนึง ให้ในห้องมืด อ่ะ ตอนนี้ในห้องมืดหมดแล้วนะ อันนี้คือ on ต่อไปจะ off แป๊บนึง อ่ะ ทำไม off off ทำไม อ๋อ เพราะว่ามันมืดแล้วป่ะ หรือว่าผม ผมกดไม่ถูก ทำไม off ไม่ได้ นี่ หรือว่าเพราะว่ามัน มันมืดแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดไฟ เปิดไฟ off ได้ไหม อ่ะ เมื่อกี้ยังได้อยู่ เฮ้ย ทำไมไม่ได้ หรือว่าผมกดไม่ตรงจุด เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงนะ อันนี้คือ ปิดก็จะกดไม่ได้ อ่ะ ต่อไปกดเปิด นะ นี่ปิดอยู่ต่อไป ผมกดเปิดปุ๊บ อ่ะ ติดแล้วนะ อ่ะ นี่ปิดได้ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันยังไม่รับคำสั่งนี้ไฟจะกระพริบกระพริบนะครับผม ก็ถ้าเกิดเหตุอะไรก็ลองเปิดปิดใหม่นะ มันอาจจะงงอยู่ ลองเปิดใหม่นะ ปิด อ่ะ ได้ละ ได้ละ ตอนนี้ มันจะมี อ่า เหมือนกันก็คือว่า auto สามชั่วโมง สาม เอช H ย่อจาก hour S O U R ห้า H แปด H ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมง แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงอันบนน่าจะเพิ่ม อันล่างนี้ ลดอันนี้เพิ่มนี่ลดอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง เพิ่มดู ดูนะว่าเพิ่มได้ไหม นี่สว่างมากขึ้นไหม ต่อไปลด อ่า ดูจากเงาข้างล่างนะ ว่ามืดลงหรือเปล่านะ ต่อไปเพิ่ม นะเพิ่มขึ้นนะ ต่อไปลด เห็นไหมมันจะลดลงเห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้ที่แปดชั่วโมงนะ แปดชั่วโมงวึบ ทำไมกดแล้วมันไม่มีสัญญาณตอบรับ ปกติมันจะ มันจะแบบกระพริบเหมือนเหมือนแบบ แวบๆหรือว่าแต่ละยี่ห้อมันทำไม่เหมือนกันผมก็ไม่รู้นะ ถ้า auto กด auto เหมือนไม่ไม่มีอะไรรับ ไม่มีอะไรกระพริบกระพริบเหมือนรับคำสั่งเหมือนเสา หัวเสาโคมไฟที่ผมเคยซื้อนะ คืออาจจะ กด มันไม่มีวิบวิบไม่มีดับแล้วก็เปิดนะ กดแล้วมันก็รู้คำสั่งเลย น่าจะประมาณนั้น ถ้ามันไม่ได้เสียนะอ่ะ เดี๋ยวผม กดแปดชั่วโมง แล้วถ้าเกิดกดออโต้ ไหน ปิดก่อนนะ อ่ะ ทำไมตอนนี้ปิดไม่ได้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ่ะอันนี้ลดแสงได้ เพิ่มแสง ต่อไป ปิด ทำไมไม่ปิดอ่ะ นี่เกิดอะไรขึ้น เปิด ปิดปกติมันน่าจะรับคำสั่ง เอ๊ะทำไมไม่รับคำสั่ง เกิดอะไร อ่ะนี่มันวิบแวบวิบแวบ ถ้าผมเปิดวึบ ปิด ได้ ออโต้ ลองปิดไฟนะ ชาร์จอยู่ อ๋อยังปิดไม่หมด ชาร์จอยู่ อาจจะเพราะว่า ยังชาร์จไฟอยู่เปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองใช้ก่อนนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้มันอาจจะกำลังต้องชาร์จไฟอยู่หรือเปล่าหรือยังไง ไม่แน่ใจ เดี๋ยวถ้า ก็คิดว่าน่าจะดีนะ แต่ตรงนี้ก็คือผมไม่รู้นะอันนี้เป็นไฟตุ้มไม่เคยใช้แบบนี้ นะครับ ใช้อันเล็กก็ มันไม่มีรีโมทอันนี้นะโอเคนะ ก็คิดว่าน่าจะดีนะอาจจะต้องชาร์จไฟนิดนึง ชาร์จไฟไว้หน่อย ถ้ากด แปดชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวผมไปเกี่ยวไว้ข้างนอกแล้วขึ้นบนเสา หลังคาบ้านใต้หลังคาบ้านเลยเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ